ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย หลับตา เบาเบา พอสบายสบาย ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะ ตั้งแต่ใบหน้า ศีรษะ ทั้งเนื้อทั้งตัวก็ตั้งถึงปลายนิ้วมือนิ้วเท้านะ ให้ผ่อนคลายให้หมด อย่าให้มีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเราเกร็ง ตึง ให้ผ่อนคลาย สบายสบาย แล้วก็ รวมใจของเราไปหยุดนิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรานะ ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือนะจ๊ะ ให้หยุดใจ นิ่งนิ่ง นุ่มนุ่ม เบาเบา สบายสบาย แล้วก็ นึกถึง บริกรรมนิมิต เป็นเครื่องผูกของใจเรา ไม่ให้ซัดสายไปที่อื่น ก็นึกถึง พุทธปฏิมากร พระแก้วขาวใส บริสุทธิ์ ประดุจเพชรที่เจียระไนแล้วนะ แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เอาไว้ในกลางกาย หรือใครคุ้นกับนึกถึงดวงใสๆหรือพระเดชคุณหลวงปู่อยู่ที่กลางกาย ก็ได้นะจ๊ะ หรือจะไม่นึกอะไรเลย อยากให้ใจหยุดนิ่งเฉยๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7อย่างเดียวก็ได้ คือจะนึกเป็นภาพหรือไม่เป็นภาพก็ได้ วัตถุประสงค์ เพื่อต้องการให้ใจของเรานั้นนะ ไม่หยุดอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7ตรงนี้ นะจ๊ะ เพราะตรงนี้แหละเป็นจุดเริ่มต้น ที่จะไปสู่อายตนะนิพพาน เป็นทางหลุดทางพ้นจากกิเลสอาสวะ ที่พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ทั้งหลาย ได้เริ่มต้นจากที่ตรงนี้ แล้วก็เป็นสถานที่ที่เดียวที่ปลอดภัย ภัยจากอบาย ภัยในวัฏฏะ ภัยแห่งความทุกข์ทรมานของชีวิต และเป็นที่ที่เดียว ที่เป็นแหล่งกำเนิดแห่งความสุขที่แท้จริง ที่เราแสวงหานะ และเป็นที่ที่ควรมาผูกพันเอาไว้ตรงนี้ เมื่อชีวิตเราหลีกเลี่ยงการ ผูกพันหรือเครื่องพันธนาการของชีวิตไม่ได้ เราก็ต้อง ผูกพัน อย่างบัณฑิตนักปราชญ์ ที่มีความรอบรู้ว่าควรจะผูกพันกับสิ่งใด ที่จะทำให้ดับทุกข์ได้ และก็เข้าถึงความสุข ที่แท้จริง ของชีวิตนะจ๊ะ เพราะว่า ตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ชีวิตก็ดำเนินเรื่อยมา เราได้เคยผูกพันกับสิ่งภายนอกตัว จะเป็นคนเป็นสัตว์สิ่งของ ตำแหน่งหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทอง แม้แต่สถานที่ท่องเที่ยว ทั้งภายในและต่างประเทศ แล้วก็เคยผูกพันกันมาแล้ว แต่เราก็ค้นพบว่า สิ่งเหล่านั้นเนี่ย ก็ ยังไม่ทำให้เราเกิดความ พึงพอใจอันสูงสุด เราไม่ช้าเราก็เบื่อ จากสิ่งเหล่านั้น แต่ว่าถ้ามีพันธนาการของชีวิต ของโลกภายนอกแล้วเนี่ย แม้เบื่อก็ ไม่รู้จะทำยังไงที่จะหลุดออกจากตรงนั้นไปได้ ก็อยู่กันไป แกนๆกันไปอย่างนั้นแหละ ตรงนั้นน่ะเราได้ เคยผูกพันกันมาแล้ว ในกาลเวลาที่ผ่านมา และพอถึงวันนี้เราก็รู้มันก็งั้นๆนะ ไม่เกิดประโยชน์อันใด แต่ตรงนี้เนี่ยจะให้ความพึงพอใจ กับเราอย่างสูงสุด อย่างที่ไม่มีสิ่งใดเนี่ย จะให้ได้ จากประสบการณ์ของผู้ที่ หยุดใจได้ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ทุกเพศทุกวัยทุกเชื้อชาติศาสนาและเผ่าพันธุ์ ซึ่งไม่ได้เจอกันเลย ไม่ได้รู้จักกัน แต่ว่าเมื่อใจหยุดนิ่งอยู่ภายในแล้ว ประสบการณ์สากลก็เกิดขึ้น ถ้อยคำสากลก็เกิดขึ้น เหมือนก๊อปปี้กันมาหรือลอกเลียนแบบกันมา ทั้งๆที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ไม่เคยรู้เรื่องรู้ราวกันมาก่อน นี่ก็เป็นเครื่องยืนยันว่า เราก็สามารถ ที่จะไปมีประสบการณ์สากลตรงนี้ได้ และก็ยืนยันว่าสิ่งนี้ มีจริง แล้วก็ดีจริง ควรแก่การที่ เราจะให้โอกาสตัวเองเนี่ย มาทำใจหยุดใจนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ควรแสวงหา เราก็มาแสวงหาให้มันถูกที่ ใช้วันเวลาที่เหลืออยู่อย่างจำกัดนี้เนี่ย เพื่อการนี้ให้มากๆสม่ำเสมอ ควบคู่กับภารกิจในชีวิตประจำวัน ให้สองอย่างนี้ ดำเนินไปด้วยกัน โดยเกื้อกูลซึ่งกันและกัน คือถ้าเราฝึกใจให้หยุดนิ่งได้ เข้าถึงแหล่งแห่งความโล่ง โปร่งเบาสบาย มีความสุข เห็นแสงสว่างดวงธรรมกายภายในหรือองค์พระแล้ว ความสุขที่เป็นพื้นฐาน ของใจที่มันมาติดเรา ความสุขที่ติดเรามาเมื่อเราเอาตัวจมลงไปในน้ำ น้ำก็ติดกายเรามา ก็ยังความชุ่มชื่น ให้กายใจเรา เกิดขึ้นได้ เมื่อใจมีพื้นฐานแห่งความสุขนี้ และจะคิดจะพูด หรือจะทำธุรกิจการงานอันใดเนี่ย มันก็ ราบรื่น ไม่มีอะไรที่จะมาเป็นอุปสรรคของชีวิต แม้ยังไม่สมหวังทันที แต่ความรู้สึกว่าผิดหวังมันไม่มี เพราะเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไร ก็ดำเนินชีวิตไป อยู่บนพื้นฐานใจที่ มีความสุขเป็นปกติ ดวงปัญญาก็จะเกิดขึ้นมาพอเหมาะกับปัญหา ที่มี และมันก็ค่อยๆ แก้ไขกันไป คลี่คลายกันไป แล้วก็จะดำรงชีวิตอยู่ในโลกนี้ด้วยความผาสุก อีกทั้งก็จะเป็นต้นบุญต้นแบบที่ดีสำหรับเพื่อนมนุษย์ ที่เกิดมาแสวงหาเช่นเดียวกับเรา เราก็จะยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้เกิดขึ้นได้ ในการพบปะกับเพื่อนมนุษย์ในแต่ละครั้ง สิ่งที่ควรคิดควรพูดและการกระทำก็จะบังเกิดขึ้น แล้วเมื่อมีการขยายจากเราไปสู่เพื่อนมนุษย์ แล้วก็ขยายกันต่อๆกันไป สิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้นกับโลกใบนี้ เมื่อสันติสุขภายในของแต่ละคน ขยายออกมาเป็นสันติภาพภายนอก เพราะนั้นสิ่งที่ลูกทุกคนได้ ให้โอกาสตัวเอง ปฏิบัติธรรมะฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ทุกวัน จันทร์ถึงเสาร์ อาทิตย์มารวมกันอย่างนี้ก็เป็นการ ถูกต้อง ใช้เวลา อย่างมีคุณค่าที่สุด เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็รวมใจให้หยุดนิ่งๆไปเรื่อยๆและอย่าไปกังวลว่ามันจะมืด หรือสว่างอะไรนะ สิ่งที่เราต้องทำคือฝึกใจให้มันหยุด มันนิ่ง หน้าที่เรามีเพียงแค่นี้ เนื่องจากหยุดเนี่ยเป็นตัวสำเร็จ ที่จะทำให้เราเข้าถึง สิ่งที่มีอยู่ในตัวของเรา และพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่าน อบรมสั่งสอนแล้วก็ยืนยัน มาหยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ก็ถือว่าเป็นบุญญาลาภของเราที่ได้ยินถ้อยคำนี้ เพราะเราไม่ต้องเสียเวลา ไปค้นคว้า ซึ่งไม่แน่ว่าบารมีขนาดเราเนี่ย จะค้นพบไหม แต่บารมีธรรมขนาดพระเดชคุณหลวงปู่ ท่านค้นพบ ถึงมีบารมีเต็มก็ยังต้องสละชีวิต เพื่อแสวงหาสิ่งนี้ ท่านค้นพบแล้ว แล้วก็มีมหากรุณา เดินตามรอยพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็เอาความรู้นี้มาแบ่งปันกัน เพราะฉะนั้นเรามีบุญ ที่ได้ยินได้ฟังถ้อยคำนี้แล้วเนี่ย ส่วนวาสนาขึ้นอยู่กับเราได้ทำตามคำสอนของท่านไหม ถ้าเราศึกษาเข้าใจเรียนรู้แล้วก็มาปฏิบัติ ก็จะได้บรรลุธรรมตามที่ท่านได้บรรลุ ที่ท่านบอกว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จ ตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ ก็แปลว่า เราไม่ต้องทำอะไรที่นอกเหนือจากนี้ หยุดใจนิ่งอย่างเดียว พอถูกส่วนก็ จะเห็นไปตามลำดับ การมาฝึกสมาธิหรือฝึกใจให้หยุดนิ่งนี้ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ล้าสมัย ไม่ใช่หัวโบราณ ไม่ใช่ผูกขาดที่นักบวช แต่ว่าเป็นปกติที่ เป็นของสากลที่ทุกคนทำได้ และต้องทำด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ฝึกนะลูกนะฝึกใจให้หยุดให้นิ่งๆประสบการณ์อะไรเกิดขึ้นมา ก็ให้พึงพอใจในทุกๆประสบการณ์ มืดแล้วก็เป็นมิตรกับความมืด สว่างภายในก็ไม่ลิงโลดใจ ไม่ตื่นเต้นจนเกินไป ให้ทำใจนิ่งเฉยๆประดุจผู้เจนโลก จะเห็นปรากฏการณ์ของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่และเสื่อมสลายไป เป็นเรื่องปกติธรรมดา มีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศ มีคนสรรเสริญก็มีคนนินทามีสุขมีทุกข์อะไรอย่างนี้เป็นต้น เกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายกันไป ก็เป็นเรื่องปกติ ของชีวิตบนโลกใบนี้ เพราะนั้นประสบการณ์ภายในก็คือโลกภายใน เมื่อมีมืดมีสว่าง หน้าที่ของเราคือหยุดนิ่งเฉยๆ เป็นผู้เฝ้าดู อย่างผู้เต็มเปี่ยมไปด้วยสติปัญญา เจนโลกดังกล่าวนั่นแหละ ดูไปเรื่อยๆดูปรากฏการณ์ไป นี่คือวิธีเร่งรัด ที่เร็วที่สุดไม่มีวิธีใดที่จะ ง่ายตรงรัด ประหยัดสุดประโยชน์สูงได้ถึงขนาดนี้ เพราะคำว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์ คำนี้เลยจะเป็นกุญแจ ไขไปสู่แสงสว่างของชีวิต ไปสู่ชีวิตในระดับที่เราเกิดความพึงพอใจอันสูงสุด และปิติและภาคภูมิใจ จะได้เกิดมาเป็นมนุษย์ มาพบพระพุทธศาสนา มาได้ศึกษาคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ไตร่ตรองในสติปัญญา และนำมาปฏิบัติ ด้วยตัวของตัวเอง และเราจะอัศจรรย์ใจอย่างยิ่งว่า ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นภายใน เมื่อเราหลับตาเบาๆผ่อนคลายสบาย และแสงสว่างภายในมันเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งมหัศจรรย์ ที่เหนือความมหัศจรรย์ใดๆในโลกนี้ จากการมองผ่านแสงสว่างไปอย่างง่ายๆสบายๆโดยไม่คิดอะไรเลย จะทำให้เราพบแหล่งกำเนิดแห่งแสงสว่าง ที่เป็นดวงใสๆคล้ายดวงอาทิตย์ที่เป็นแหล่งกำเนิดของแสงแดด แสงสว่าง แต่ความสว่างภายในจะแตกต่างจากความสว่างภายนอก ที่นุ่มเนียน ละมุนตาละมุนใจ แล้วก็สว่าง จนกระทั่ง ไม่ทราบว่าจะไปเปรียบเทียบกับแสงสว่างใดๆและความใส บริสุทธิ์ ของดวงธรรมที่ปรากฏเกิดขึ้นในกลางกายฐานที่7นี้ ก็นำมาซึ่งความบริสุทธิ์ของใจ ซึ่งเราจะได้รู้สึกด้วยตัวของเราเอง ว่าใจของเราเกลี้ยงเกลาขึ้น บริสุทธิ์ขึ้น น่ายกย่องขึ้น นี่คือความอัศจรรย์เป็นรางวัลสำหรับผู้ที่มีความเพียร และภายหลังจากนั้นก็จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ให้เราได้ศึกษาได้เรียนรู้ เพิ่มขึ้นอีกมากมาย ความลับของชีวิตก็จะถูกเปิดเผย เมื่อ เรามองผ่านแสงสว่างนั้น จนมีปรากฏการณ์บังเกิดขึ้น กระทั่งถึงพระรัตนตรัยในตัว เรามาถึงณจุดนั้นน่ะ เราจะยิ่งมีความเคารพรักในพระบรมศาสดา ที่ท่านพร่ำสอนว่า พระรัตนตรัยตอนนั้นคือที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุด เพราะเราเข้าถึงความเป็นพระรัตนตรัย ภายในแล้วนั่นแหละ คือก็ถึงพุทธรัตนะ ธรรมรัตนะ สังฆรัตนะ รัตนะแปลว่าแก้ว แปลว่าสิ่งที่ประเสริฐสุด พุทธรัตนะก็หมายถึงผู้รู้ที่ใส เป็นแก้วใสกว่าเพชร ใสเกินใส เป็นผู้รู้ที่อันประเสริฐสุด ไม่มีสิ่งใดยิ่งไปกว่านี้หรือเสมอเหมือน ธรรมรัตนะก็เช่นเดียวกัน แหล่งกำเนิดแห่งความรู้ อันบริสุทธิ์ ประเสริฐสุด ที่ขยายออกมาเป็น 84,000 พระธรรมขันธ์นั่นแหละ แล้วก็สังฆรัตนะคือธรรมกายละเอียด หรือพุทธรัตนะละเอียด หรือเป็นกายละเอียดของพุทธรัตนะ ที่ซ่อนอยู่ในกลางธรรมรัตนะ รักษาดวงธรรมนั้นเอาไว้ ความรู้นั้นเอาไว้ คล้ายๆพระสงฆ์ทรงจำคำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเอาไว้ รักษาเอาไว้ไม่ให้สูญหายไป แล้วก็ธรรมรัตนะ ก็เป็นความรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่มาเกิดขึ้น เมื่อใจท่านหยุดนิ่งบริสุทธิ์ถูกส่วนดีแล้ว สามอย่างนี้ แยกออกจากกันไม่ได้ จะต้อง ไปพร้อมๆกัน เหมือนเคยอุปมาเหมือนเพชรอย่างนั้น แววดีสีดีเนื้อดี ก็อยู่ในก้อนเพชรเม็ดเดียวกัน อันนี้ก็อยู่ใน รัตนะอันเดียวกัน ที่เราคุ้นกับคำว่าไตรรัตน์หรือรัตนตรัย ทั้งหมดนี้มีอยู่ในตัวของเรานี่แหละ ถ้าถึงตรงนี้จึงจะได้ชื่อว่าเป็นชาวพุทธ ที่แท้จริง เพราะว่าเข้าถึงพระในตัว และมันน่ามหัศจรรย์ที่ว่า พระในตัวที่เราเข้าถึงนี่ที่เป็นระดับพุทธรัตนะ นำมาซึ่งความสุขความบริสุทธิ์ ความเห็นแจ้งความรู้แจ้ง มหากรุณา และความมหัศจรรย์ใจทีเดียว จะบังเกิดขึ้น ในทุกๆครั้ง ที่เข้าถึง ปกติคนดูสิ่งเดียวนานๆก็จะเบื่อ แต่ดูพุทธรัตนะภายใน ทั้งหลับตาลืมตาจะไม่มีวันเบื่อหน่ายเลย มีแต่ความสุขสดชื่นสมหวังไม่อิ่มไม่เบื่อ ในการที่จะเฝ้ามองดู ด้วยความปิติสุข เบิกบาน เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าถึงณตรงนี้ได้ เราก็เป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์ แม้ยังไม่ได้เข้าข่ายความเป็นพระ อริยเจ้าก็ตาม แต่เราก็รู้ว่าอะไรคือที่พึ่งที่ระลึก อะไรไม่ใช่ แล้วก็จะเกิดดวงปัญญาและกำลังใจ จะต้องยึดสิ่งนี้สิ่งเดียวเป็นสรณะ ที่พึ่งที่ระลึก คือเป็นที่ยึดที่เกาะของใจเรา ให้ความอบอุ่นใจเราปลอดภัย มีความสุข สดชื่นเบิกบาน ที่เราควรระลึกนึกถึงนั่นหรือคิดถึงนั่นอยู่เรื่อยๆเหมือนชายหนุ่มเขารักหญิงสาวหญิงสาวรักชายหนุ่ม ใหม่ๆก็อย่างนั้น มันจะคิดทุกลมหายใจเข้าออก ทีนี้ก็จะคิดอย่างนั้นแหละ แต่คิดในระดับเห็น เป็นภาพขึ้นมา และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน กับ รัตนะทั้งสามภายใน ใจก็จะตั้งมั่น มีอารมณ์ดี อารมณ์เดียว อารมณ์แห่งความสุขสดชื่นบริสุทธิ์ แล้วก็ยิ่งใหญ่อยู่ในตัว ไม่มีความรู้สึกว่า ยากจนเลยหรือขาดแคลนอะไรเลย มันมีความอิ่มอยู่ในตัว สิ่งที่ต้องการก็แค่มาหล่อเลี้ยงขันธ์ห้าเท่านั้น คือปัจจัยสี่ นอกนั้นก็เฉยๆจะมีแล้วไม่มีก็ ไม่ได้คิดอะไรมันเฉยๆเพราะว่า มีพระรัตนตรัย ในตัวอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นเราจะเพิ่งรีบตาย ให้หาพระธรรมกายภายในหรือพระรัตนตรัยภายในให้ได้ อย่าให้วันคืนมัน ล่วงไปผ่านไป โดยที่ใจไม่มาหยุดนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ เราสูญเสียกับสิ่งที่ มันไม่เป็นแก่นสารของชีวิต มาเยอะแยะแล้ว วันเวลาที่เหลืออยู่มีจำกัด เราจะหมดเวลาของชีวิตวันไหนก็ไม่ทราบ ไม่มีนิมิตหมาย เพราะฉะนั้นวันเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ย ก็ควรให้ความสำคัญ คือการฝึกใจให้หยุดนิ่ง โดยไม่มีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไขใดๆทั้งสิ้น เพื่อตัวของเราเอง เป็นอันดับแรก และก็เพื่อผู้อื่นเป็นอันดับถัดไป นี่คือสิ่งที่ เราต้อง หมั่นมา พิจารณาไตร่ตรองอยู่เรื่อยๆไม่ว่าจะเป็นคฤหัสถ์หรือว่าบรรพชิตก็ตาม แล้วก็หมั่นสอนลูกหลาน ให้ฝึกใจหยุดนิ่ง ตั้งแต่ยังเยาว์วัย เธอจะได้ไม่เก้อเขินเมื่อต่อไปเธอเจริญวัยขึ้น เป็นวัยรุ่นวัยหนุ่มวัยสาว สิ่งเหล่านี้ก็จะติดตัวเธอไป แม้บางช่วงของวัยจะทำให้เผลอไผลไปบ้าง แต่ภายหลังก็จะย้อนหวนกลับคืนมา ระลึกนึกถึงช่วงเวลาชีวิตที่ดีที่สุด ที่พ่อแม่ปู่ย่าตายาย หรือพระอาจารย์ หลวงปู่หลวงตาได้เคย อบรมพร่ำสอนแนะนำ ตั้งแต่ยังเยาว์วัย ก็เท่ากับว่าเราได้ ทิ้งมรดกธรรมเอาไว้ให้กับลูกหลานของเรา แม้เราจะจากโลกนี้ไป ก็จากไปด้วยรอยยิ้มที่งดงาม หมดห่วงหมดกังวล เมื่อกลับสู่เทวโลกแล้ว เล็งแลโดยทิพจักขุลงมาก็ยังชื่นใจ ปลื้มใจ เก็บเกี่ยวผลแห่งบุญนั้น ตลอดเวลา แม้ มีเพียงกายทิพย์ก็ตาม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยประโยชน์ตนคือตัวเราเองนี้ ต้องทำให้ได้ก่อน คนที่ได้ในวันนี้ก็คือคนที่ไม่ได้มาก่อนในวันที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เป็นเพียงคนธรรมดาคนหนึ่ง ก็จะเป็นเช่นเดียวกับท่านเหล่านั้น วันนี้ยังไม่สมหวัง ก็ให้ทำต่อไป พรุ่งนี้ ก็จะเป็นวันที่ดีสำหรับเรา เพราะฉะนั้นให้ลูกทุกคนมันตึกมันนึกมันคิดอย่างนี้แหละ การกระทำอย่างนี้แม้ไม่พูดออกไป ให้ใครทราบ แต่ว่าอยู่ในสายตาของมนุษย์และเทวดา โดยเฉพาะมนุษย์ ตั้งแต่หมู่ญาติสมาชิกในครอบครัว ที่ทำงานแล้วในทุกคนทุกแห่ง เขาก็จะเฝ้าสังเกตเราอยู่อย่างที่เราไม่รู้ตัว เราก็จะถูกดูดซับคุณธรรม ที่แผ่ขยายจากตัวของเราออกไป จะเกิดกระแสเย็นๆขึ้น แล้วก็แรงบันดาลใจ ที่จะทำให้เขาอยากเป็นอย่างเรา ถ้าเรามีความสุขก็จะปล่อยเขามีความสุขตามไปด้วย ถ้าเราเย็นเขาก็จะเย็นตามเราไป เพราะฉะนั้นนี่เริ่มต้นที่ตัวของเราเพื่อตัวเรานะจ๊ะ ให้ลูกทุกคน ฝึกใจให้หยุดนิ่งๆ นุ่มๆ เบาๆ สบายๆ จะประคองใจด้วยบริกรรมภาวนาในใจว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหังอย่างนี้ไปด้วยก็ได้ แต่ให้คำภาวนานี้ดังออกมาจาก ในกลางท้องของเรานะจ๊ะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆนะจ๊ะ